โอเคหนึ่งสองสาม ทรมานไปทั้งหัวใจ เมื่อเราต่างคนได้ชิดใกล้ แต่มันพูดความจริงไม่ได้ ได้แต่เก็บอยู่ข้างใน ไม่รู้เมื่อไหร่ เธอจะรู้หัวใจ ได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นช้ำไปทั้งใจ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเธอได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดยังไง